ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะนนท์
อยู่สุโขทัยครับวันนี้
เราอยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ครับผม
งานลอยกระทงนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงประมาณหนึ่งทุ่มเนาะเราก็จัดปลาหมึกกันก่อนเลยนะครับ
จัดของว่างก่อน
ใช่ นี่เราอยู่หน้าอ่าพระมหาเจดีย์นะครับผม
กรอบครับผม
กินให้กินให้มีแรงก่อนแล้วก็
กรอบมากแล้วครับผมผงอันนี้ไม่รู้ผงอะไรพี่เกมใส่
เอออันนี้หมึกอะไรหมึกหมึกทอดกรอบเหรอ
หมึกทอดกรอบ
ใช่ครับผมไม้แบบ ไม้เท่าหน้า
<laughs>
เนื้อแน่นมาก
แต่วันนี้แบบคนเยอะมากคุณผู้ชม นี่
เป็นแสนเดินกันแบบเหมือนมดเลยฮะเยอะมาก
วันก่อนนี่ผมมาคนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ วันก่อนนี่พี่มา แต่วันนี้เป็นวันหยุดไงเป็นวันเสาร์คือมาเสาร์ที่เรามานะครับ ก็คนเยอะมากเลย
เป็นวันหยุด
ใช่
ดูข้างหลังเราอะ
เต็มเลยนี่อันนี้คือเทียนนะครับผมทุกคน
ใช่ สวยมากคุณผู้ชม
เขาจุดเทียนไว้
เดี๋ยวให้สองหนุ่มกินก่อนเดี๋ยวให้สองหนุ่มพาลุย
ใช่พาเดินดูงาน
ใช่แล้ว เพราะว่ามามาตั้งแต่สี่โมงเย็นได้บ่ายสามดิ
ไม่สามไม่สาม
บ่ายสามครึ่ง
บ่ายสาม
บ่ายสามครึ่ง
แล้วกว่าจะมาถึงที่นี่สองชั่วโมงนะครับ
อร่อย
แซ่บบอแซ่บบอ
ไม่เคยกินแล้วเนี่ย หมูทอดกรอบ อร่อยตัวใหญ่กว่ากัน
เป็นไซส์แบบไซส์สอง เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ส่วนมิกน่าจะตัวใหญ่เนาะ
ใช่
สอง เอ็กซ์ แอล
อันนี้ใหญ่กว่า
นี่ ไอ้นนท์เอาตัวใหญ่เหรอ
นี่ผมกัดไปแล้วนี่กัดไปแล้ว
แต่มันก็เท่าๆกันนะผมว่า
นี่ใหญ่กว่า
นิดนึง
นานๆทีแบบว่าได้มาถ่ายกินนอกสถานที่เนี่ย
ใช่ใช่
ปกติเราอยู่ในบ้านคุณผู้ชม
ทั้งกรอบทั้งนุ่ม ทั้งกรอบทั้งนุ่ม
กว่าเราจะได้ออกมานอกสถานที่นี่แบบโอ้โหใช้เวลาแบบ
นานๆนะ
นานมาก เพราะว่าเราจะอยู่แต่บ้านเนาะ
ใช่
อยู่ใต้ต้นมะม่วงของเราอะ
มุมเดิมมุมเดิม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาไกลหน่อย
ใช่
อืม พี่ยังไม่กินเหรอ
เดี๋ยวเหลือให้พี่นิดนึงก็ได้
โอ้ผมไม่แบบว่ามันหมดแน่นอนอ่ะ <laughs> อร่อยมากเลย
นอนเหี่ยว ไม่เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินอยู่ แต่ตอนนี้เรากินกันลองท้องก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆฝากคุณผู้ชมก่อน
ใช่
เนาะ
อืมเดี๋ยวก็มาไกลแล้วว่าไม่ไม่ถ่ายก็กระไรอยู่นะ
ใช่ แต่สวยมากคุณผู้ชม เราอาจจะลงคลิปวันอาทิตย์เนาะและวันจันทร์เป็นวันที่ลอยกระทง คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมว่านะพี่เกม
ฮะ
เดี๋ยวผมกินเสร็จอะจะเดินแบบแบบว่าหาขอเฟซ เอา
ขอเฟซอีกแล้ว นี่เขาขอเฟซ
ก็คือ มาไกลไง
เขาขอเฟซใช่ไหมผมขอกิน
มาไป เออ
<laughs> แล้วแหลกเลยเดี๋ยวกินเสร็จก็ค่อยไปเลาะเอา
เอออยากอยากอยากจะรู้ว่าแป้งมันกรอบไหม
แป้งกรอบมาก
กรอบมากครับ
เหรอ
เราไปซื้อมากินแล้วเอามากินเลย
เขาทอดเมื่อกี้เลย
ใช่ ตรงตรงตรงหนวดมันกรอบมากเลย อืม
เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งที่เขามีการแสดงนะครับ
จับเดี๋ยวจะหมดไม้แล้ว
กินไปเลยกินไปเลยเดี๋ยวพี่หากินอะไรอีกก็ได้ไม่เป็นไร
กาจะเหลือพี่เกมไม่เหลือเลย
อืม
สวยไหมครับคุณผู้ชมบรรยากาศวันนี้เอามาฝาก แต่คนเยอะมากเลย
อยากได้น้ำจิ้มอ่ะ
อยากได้น้ำจิ้มนะ ถ้าแบบว่านะทุกคนเอาเสื่อมา นั่งกินตรงเนี้ย
เขาก็มีเสือขายอยู่
ไม่เอามาวางตรงเนี้ย
เอามาวางกลางด้วยเลย
สบายเลยอ่ะ วิวมันดีมากอากาศดีมากเลย
ใช่ใช่ ได้ออกมาแบบต่างพื้นที่ก็รู้สึกว่าดีเนาะได้เปิดหูเปิดตาคุณผู้ชมครับ
คือปกติผมไม่ค่อยได้เที่ยวอย่างเงี้ยไง
ไม่เชื่อ
มีแต่มีแต่พี่เกมพามา
ฮะ
ไม่เชื่อ ไม่ครับขี่นะผ่านหน้าบ้านผมไม่รู้ไปไหนครับผม
ไปโรงเรียนไหมครับไม่ครับไปโรงเรียนไปทำสแตนสี
อ๋อ
ยางสี
พอนึกว่าไปหาผู้สาว
ใช่
นึกว่าไปล่อหาผู้สาวไง
เขารอ
<laughs> ฮะ
นี่อันนี้แบบกรอบมาก
ไหน
หนวดครับผม
ลองกินไหมสักคำหนึ่ง อร่อยมากเลยเนี่ย
มาเราจะหยิกหยิกไหมพี่หน่อยดิ
เอาไหน เราโดนมากัดทุกส่วนแล้วนะ
ไม่เป็นไร
มันมาแต่แป้งอะ
เอาก็ปิ้งดีกว่าเอานวดเอานวดเอานวด
หนวดเหรอ
หล่นไม่อร่อยให้ตัวนะอันนี้
อ่ะ
เออเดี๋ยวลองชิมก่อนว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
นี่ อร่อย
เฮ้ย
กรอบมาก
เอาไปบ้านทั้งสองตัวมั้ง
กรอบไหม
อืมกรอบดี
เนื้อเนื้อมันอร่อยด้วยนะ
ผมก็จะไม่ถึงบ้านก็จะนั่งกินในรถหมด
ใช่
อืมอร่อยอ่ะ
คนเยอะมาก ของกินนี่คือแบบ ร้านเรียงกันเป็นตับเลย
อืมนี่แป้งพี่แกมดีอยู่
แป้งอร่อยนะ แป้งกรอบดี
เขาโรยผงมาแต่ตามจริงเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยแต่น้ำจิ้มไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ใช่ใช่ ไม่ใส่อยู่ในถุง
มันเรายืนกินไงมันกินยาก เดี๋ยวแค่นี้ เมื่อกี้ตอนนี้นะ อืม อยู่ไหนก็กินอร่อย
อร่อยอ่ะ
จริงๆ ถ้ายิ่งได้บรรยากาศ
ไม่
ฮะ
คุณผู้ชมหิวข้าว
เออหิวข้าวด้วยแหละมาไกลไง
รถติดเป็นชั่วโมงอ่ะ
นั่งรถกันสองชั่วโมงอ่ะ
อืม ปกตินะครับผมเวลาเวลาเย็นนี่เราต้องถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปกินข้าวแต่วันเนี้ยไม่ได้ถ่ายคลิปไง
ประมาณสี่ห้าโมงจะกินกันละ
เราตรง เราตรงมานี่แบบเราไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะก็เลยหิวข้าว
ไปตายเอาดาบหน้า
เออ
มันผิดเวลากินไง
ฮะ
ผมเบิ้ลได้อีกประมาณสองไม้อะ
ได้เลย โอ้ยสองไม้เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ
อืม
ตัวละร้อยแปดสิบกว่าบาท
ใช่
อือหือ
ถ้ามันเป็นหมูกรอบมันก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะพี่เกม
วันนี้พี่กินหมูกรอบไปแล้วเออมิกไม่มิกไม่ได้ว่างมาคุณผู้ชม
ใช่
มิกนานทีจะมา
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปดูการแสดงนะพี่เกม
ใช่
ถ้ามีการแสดงอะไรนะ
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีจุดพลุด้วย จุดพลุดอกไม้ไฟ
เที่ยงคืนไหมอ่ะเขาจุดอ่ะ
สองทุ่ม
สองทุ่ม
การแสดงจบปุ๊บเขาจะจุดพลุ แต่บรรยากาศดีนะวันนี้แบบอากาศไม่ร้อนนะคุณผู้ชมบรรยากาศแบบเย็นสบายมาก ถึงแม้คนจะเยอะนะครับแต่บรรยากาศไม่ร้อนเลย
ไม่อบด้วย
ใช่แล้ว ฮะ นนท์หมดแล้ว กินกินนั่นแหละ เดี๋ยวจะได้มีแรงเดิน
คนนี้ถ้าจะอิ่ม
คลิปนี้เราเอาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟอยู่แบบว่าให้รู้ว่าเราอยู่จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย
เดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะจะให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่า
ว่า
ครับ ของกินเยอะมากเลย
อืม
เดี๋ยวไปเดินดูหน้าร้าน จริงๆกินได้อีกเยอะเลย
ได้กินแล้วอีก
อยากกินข้าวอ่ะพี่เกม
แต่กินข้าวโอเคเดี๋ยวพี่พาไปกินเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ภาพบรรยากาศ
ยังไม่อิ่ม
เฮ้ยพี่เกมเขาจุดพลุ
อืม
ตรงด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นที่การแสดงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป ตรงฝั่งนั้นนะครับ
ผมว่ากินยังไงก็ไม่อิ่มหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะแบบ
กินเยอะ
ไม่งานมันใหญ่
เราต้องเดิน
เราเดินรอบงานอ่ะมันหิวตลอดเลย
เราจะเดินถึงเที่ยงคืนนะครับ
โอ้โห
ใช่ แล้วเผลอๆไปแบบเดินยันเช้าอ่ะ
อย่างเช้าเหรอโอ้โห
งานมันใหญ่มากเลยเนี่ย
นอนโหดมาก
งานระดับจังหวัดอ่ะ
นอนโหดมาก
แล้วยิ่งเดินมันยิ่งหิวแล้วยิ่งใช้แรง
นี่ไม่ใช่งานระดับจังหวัดงานระดับประเทศ
ใช่
ใช่
คนแบบว่า
<laughs>
มาจากต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราทั้งสามคนนะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ
ได้ครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ แค่นี้ของเต็มมือแล้ว
ขอเต็มมือเหรอมากินอย่างเดียวนี่หว่า